ค่ะชื่อนางสาวพุทธดีกลเรียนนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สาขาพยาบาลศาสตร์นะคะ ก็ตอนนี้ทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นค่ะ ความพร้อมในวันนี้นะคะก็คือตื่นตั้งแต่เช้านะคะ มาแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็ทานข้าวมาเรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเข้าหอประชุมเรียบร้อยค่ะ ก็ สี่ ปีที่เรียนมานะคะ ก็ที่มหาวิทยาลัยก็ให้ความรู้นะคะ แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่เป็นพยาบาลค่ะ ความประทับใจตลอดในการเรียนนะคะก็ก็จะได้เจอมิตรภาพดีๆนะคะ สี่ ปีที่ได้เรียนมาแล้วก็เจออาจารย์ที่ให้ความรู้พร้อมทุกอย่างค่ะ ความภาคภูมิใจต่อมหาวิทยาลัยนะคะก็ ที่มหาวิทยาลัยนะคะให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้มิตรภาพที่ดี แล้วก็ให้ หลายๆอย่างเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมชื่อนายสันเพชรมงคลครับเอ่อเรียนจบคณะนิเทศศาสตร์ก็คือมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาแต่ว่าจริงๆเป็นคณะวิทยาการจัดการและว่าสาขาการจัดตั้งนิเทศศาสตร์ครับความพร้อมในวันนี้ก็เต็มร้อยครับเพราะว่าตื่นเช้ามาแบบง่วงมากแล้วก็แบบต้องมาเช้าๆเพราะมาจากกรุงเทพเลยแล้วก็เก็บแรงไว้เยอะมากวันนี้ครับ การเรียนสี่ปีในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับก็ ให้อย่างแรกเลยเป็นเพื่อนครับเพื่อนดีมากแล้วก็เจอสังคมที่ดีมาก connection ดีมากครับจากสวนสุนันทาความประทับใจตลอดการเรียนก็ก็คงเป็นเพื่อนอีกครับสังคมดีแล้วก็ความประทับใจตลอดก็คือการช่วยกันของเพื่อนๆของครูบาอาจารย์ครับความภาคภูมิใจต่อมหาวิทยาลัยก็คือก็คงจะเป็นการเรียนในวังอะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อด้วยเพราะพ่อก็ชอบในการที่เข้าไปเรียนที่สวนสุนันทาครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบัณฑิตที่มารับก็เป็นน้องสาวค่ะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะคณะครุศาสตร์สาขาการ ครูสอนคณิตศาสตร์ค่ะก็บรรยากาศวันนี้นะคะเหมือนย้อนวันวานเลยเพราะว่าปีที่แล้วก็มาร่วมตรงนี้พอได้มาเป็นผู้ปกครองให้น้องแล้วรู้สึกว่าเออเห็นนิสิตเห็นบัณฑิตที่มารับเนี่ยโอ้ยหน้าใหม่มากเลยค่ะรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋ามีความรู้สึกตื่นเต้นรวมไปถึงตัวน้องสาวเองก็ตื่นเต้นกับบรรยากาศในวันนี้อ่าแล้วแล้วก็มีผู้ปกครองที่แบบมากหน้าหลายตาค่ะรู้สึกว่า เอ่ออินกับบรรยากาศที่เห็นบัณฑิตแบบนี้เหมือนได้กลับมาอีกรอบนึงค่ะเหมือนย้อนกลับมาอีกรอบนึงของปีที่แล้วของเราค่ะสำหรับบัณฑิตนะคะเนื่องจากเป็นน้องสาวของของของตัวเองอะค่ะก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเข้าไปเรียนเนี่ยด้วยคณะที่ยากด้วยแล้ว แล้วก็สาขาคณิตศาสตร์ที่ยากด้วยเขาก็เหมือนท้อตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเลยค่ะแต่ก็ ให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆพอปีหนึ่งผ่านไปได้ปีสองแล้วก็ให้กำลังใจเข้าไปเรื่อยๆจนปีสามแป๊บๆจบแล้วค่ะห้าปีพอได้มารับแล้วเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จของเขาในก้าวแรกประทับใจและภูมิใจในตัวเขามากที่เขาแบบสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่เขารู้สึกว่าท้อแท้จนจบได้แล้วก็มีวันนี้ได้ค่ะ